ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอกาสจะเกิดสงครามมีไหมนะครับ ประเทศฝั่งยุโรปนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มนาโต้ นะครับ ได้มีการประกาศให้พลเรือนของตัวเองที่อยู่ใน ยูเครนนั้นถอนออกมานะฮะปัจจัยสำคัญเริ่มต้นจากสหรัฐอเมริกาเดินเกมนี้หมายความว่าอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ผมเรียนหุ้นส่วนนะสหรัฐอเมริกาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับกับ ฝั่งที่ ยูเครนเท่านั้นนะครับในศึกสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยในยูเครนเท่านั้นสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้ใน เกาหลีใต้ พยายามทำให้ภาพเห็น นะว่าจะเกิดสงครามทั้งเกาหลีใต้ทั้งเกาหลีใต้นะทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ทางไต้หวัน ทำว่ามันจะเกิดสงคราม พอมันจะเกิดสงครามสิ่งที่รับกลับมาคืออะไร นะครับการได้ขายอาวุธจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นเกมที่ใช้ในการกดดันซึ่งรัสเซียยืนยันว่าไม่จริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้คงจับตามองเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับรวมทั้งเรื่องสถานการณ์ในยูเครนซึ่งสหรัฐอเมริกามีการสั่งอพยพประชาชนนะครับที่อยู่ในยูเครนทั้งหมด เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับฮือฮากันอย่างมากเลยนะครับปรากฏว่ามีการแฉทรัมป์ยังติดต่อกับประธานาธิบดีคิมจองอึนของเกาหลีเหนือหลังพ้นจากตำแหน่งปฏิเสธไม่ได้แอบทิ้งเอกสารลงชักโครกทำเนียบขาว สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งเป็นผู้นำวอชิงตันคนแรกเปิดฉาก summit กับผู้นำเกาหลีเหนือถึง2ครั้งแต่ล่าสุด หนังสือเล่มใหม่ของนักข่าวนิวยอร์กไทมส์นะครับระบุว่าทรัมป์ เปิดเผยกับลูกน้องใกล้ชิดว่าหลังหมดสมัยดำรงตำแหน่งแล้วเขายังคงติดต่อกับประธานาธิบดีคิมจองอึนออกมาปฏิเสธล่าสุดนะครับไม่ได้ทิ้งเอกสารลงในห้องน้ำทำเนียบขาวนะครับสุดฮือฮาสื่อ Business Insider รวบรวมนะครับอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกาทำลายเอกสารสำคัญรวมไปถึงกินเข้าไปด้วยนะซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในอังกฤษนะครับปรากฏว่าควีนอลิซาเบธนะครับได้ครองราชย์ครบ70 ปีนะครับประกาศหนุนคามิล่านะครับเป็นว่าที่สมเด็จพระราชินีนะครับนับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญสำหรับอังกฤษนะครับเมื่อสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2นะครับทรงครองสิริราชสมบัตินะครับยาวนานถึง70 ปี วันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสร้างสถิติเป็น นะครับพระองค์พระประมุขหญิงที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกนะครับท่ามกลางมรสุมข่าวเฉา ทำให้ความรักความศรัทธาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของอังกฤษนะครับก็ถูกโจมตีเป็นอย่างมาก ในขณะที่จีนมีการอนุมัติฉุกเฉินฮะแพ็คโลวิกนะครับ ยาเม็ดโควิด -19 ของไฟเซอร์ สำนักบริหารเวชภัณฑ์แห่งชาติของจีนนะครับประกาศขึ้นทะเบียนรับรองเป็นกรณีฉุกเฉินให้แพ็คโรเวีย ยาเม็ดรักษาโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์จากสหรัฐอเมริกา โดยจะใช้สำหรับผู้ป่วยวัยผู้ใหญ่ที่มีอาการน้อยไปถึงปานกลางรวมถึงผู้ที่มีอาการเสี่ยงต่ออาการแทรกซ้อนที่รุนแรง นะครับอีกเหตุการณ์สุดช็อกนะครับเกิดขึ้นในออสเตรเลียประกาศให้โค อาลานะครับเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะครับในป่า แบล็กซัมเมอร์ทำให้ตายไปถึง 5,000 สำนักข่าว AP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าออสเตรเลีย ออกประกาศอย่างเป็นทางการให้โคอาล่านะครับถูกขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในรัฐควีนส์แลนด์นะครับรัฐนิวเซาท์เวลส์ และออสเตรเลียนะครับเคฟริกทอลเทอรีนะครับจากปัญหาถางป่านะครับไฟป่าภัยแล้งเกิดโรคและภัยคุกคามอื่นๆส่งผลทำให้จำนวนประชากรนะครับโคอาล่าที่กินใบยูคาลิปตัส เป็นอาหารจำนวนมากนั้นปรากฏว่าลดลงอย่างฮวบฮาบเลยทีเดียว นะครับทัวร์ลงยับเลยทีเดียวฮะ มหาวิทยาลัยแคนาดาแจกอั่งเปาแก่นักศึกษาเปิดมาเจอแบงก์กงเต็ก นะครับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในแคนาดานะจัดกิจกรรมต้อนรับตรุษจีนด้วยการแจกซองอั่งเปาให้แก่นักศึกษา แต่เมื่อผู้รับเปิดดูถึงขั้นพังงะเพราะเป็นเงิน แทนที่จะเป็นเงินสดกลายเป็นแบงก์กงเต็กที่ชนจีนเอาไว้ส่งให้กับผู้ตาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยโทรอนโตนะครับโดยเจ้าที่บัณฑิตวิทยาลัยคนหนึ่งได้นำซองอั่งเปามาวางไว้ในพื้นที่ส่วนกลาง เพื่อแจกให้กับนักศึกษาในช่วงตรุษจีน เรื่องนี้ถูกนำไปโพสต์นะครับบนสื่อในโซเชียลมีเดียมหาวิทยาลัยโตรอนโตระบุว่าในซองมีอั่งเปากงเต็กนะครับที่ระบุไว้ชัดเจนการส่งแบงก์กงเต็กให้คนไม่ตายเป็นเรื่องที่ผิดธรรมเนียมอย่างมากเพราะเท่ากับคุณกำลังบอกคนอื่นว่าเขา ได้ตายไปแล้วในสายตาของคุณหรือที่แย่ไปกว่านั้นคือคุณแช่งให้เขาตาย นะครับนี่คือความผิดพลาดที่รับไม่ได้โดยทีเดียว นะครับปรากฏว่าล่าสุดมหาวิทยาลัยโตรอนโตออกมาแถลงขออภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าเป็นเรื่องน่าเสียดาย ที่มีการนำธนบัตรที่ไม่ถูกต้องใส่ลงในซองอั่งเปาทางมหาวิทยาลัยเสียใจอย่างสุดซึ้งกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น อีกเหตุการณ์ฮะสาวไต้หวันเกิดช็อกนะครับแฟนหนุ่มเรียนมหาวิทยาลัยยังอาบน้ำกับแม่และชาวเน็ตเตือน รีบเลิกไปเลยด่วนๆนะครับ สายสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกยิ่งใหญ่ นะครับพิเศษเสมอแต่ความใกล้ชิดผูกพันที่ยังคงมี ลิมิต แค่ไหนนะครับปรากฏว่าหญิงสาวชาวไต้หวันคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบายความรู้สึก นะครับผ่านแพลตฟอร์มของเขาหลังจากที่ ค้นพบว่าแฟนหนุ่มของเธอใกล้ชิดกับแม่ไม่ต่างจากคนเขายังเป็นเด็กน้อยไม่เว้นแม้แต่กิจกรรมส่วนตัวอย่างการอาบน้ำเธอเล่าว่าระหว่างที่ค้าง บ้านแฟนเมื่อช่วงตรุษจีนจู่ๆแฟนหนุ่มก็ขอตัวไปอาบน้ำเธอก็คงไม่แปลกใจอะไรนะครับปรากฏว่าแม่รออยู่นะครับตอนแรกเธอไม่ได้ตั้งใจฟังได้ยินไม่ถนัดเพราะกำลังใจจดใจจ่อกับคอมพิวเตอร์นะครับแต่เริ่ม get กับความหมายจึงหันไปดูนะครับเธอเรียนมหาลัยแล้วอาบน้ำกับแม่อยู่เหรอใช่สิมันแปลกตรงไหนนะก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นนะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียว สหรัฐอเมริกาตอนนี้ผวา รัสเซียบุกยูเครนนะครับสั่งอพยพนะครับประชาชนออกจากพื้นที่ของยูเครนของสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่ชี้รัสเซียยูเครนก่อนจบ โอลิมปิกฤดูหนาวนะครับก็คาดว่าจะมีการทำสงครามนะครับสหรัฐและก็พันธมิตรแจ้งเตือนพลเรือน ให้รีบอพยพออกจากยูเครนให้เร็วที่สุดพร้อมย้ำว่าปฏิบัติการรุกรานของมอสโกเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และอาจจะมีการโจมตี ทางอากาศด้วย รัสเซียออกมาตอบโต้กลับนะครับฝ่ายตะวันตกว่าจงใจเผยแพร่ข่าวลวงเพื่อกลบเกลื่อนพฤติกรรมก้าวร้าวของตนเอง นะครับรัฐบาลแดนหมีขาวได้ส่งกำลังจำนวน 100,000 นายไปตรึงอยู่ที่บริเวณชายแดนยูเครนแต่ปฏิเสธแข็งขันว่าไม่ได้มีการโจมตีนะครับเจ้าที่สหรัฐระบุว่ากองทัพรัสเซียอาจจะบุกยูเครนที่มหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนเปิดปิดฉาก 20 กุมภาพันธ์ซึ่งอาจจะถึงขั้นยึดกรุงเคียฟและเมืองอื่นๆนะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวเตือนชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในยูเครนว่าอย่าคาดหวังว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาจะไปทำการช่วยเหลือพวกเขาออกไปได้ นะครับและรีบเดินทางออกมาภายใน 48 ชั่วโมง นะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์และ เป็นชาติที่ 2 ล่าสุดได้ออกให้พลเรือนอพยพออกจากยูเครนให้เร็วที่สุด เช่นเดียวกับอังกฤษนะครับรัสเวียนอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์นะส่วน อิสราเอลนั้นเริ่มอพยพครอบครัวของนักการทูตออกมาแล้วนะครับรัสเซียแถลงให้สหรัฐอเมริกานะครับและองค์การสนธิสัญญา แอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับรับรองว่าจะไม่มีการนำขีปนาวุธมาประจำการติดพรมแดนของตนเองไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้โดยเด็ดขาดรวมถึงนาโต้ต้องหยุด สยายอิทธิพลเข้ามายังฝั่งตะวันตกขณะที่ฝ่ายตะวันตกวิจารณ์เรื่องข้อร้องเรียนนะครับเหล่านี้ว่าไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่ดีแต่ยังพร้อมที่จะพูดคุยเรื่องการควบคุมอาวุธและมาตรการการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ สหภาพยุโรปนะครับและนาโต้ได้มีคำแถลงร่วมถึงรัสเซียในสัปดาห์นี้โดยแถลงในนามของสมาชิกทุกประเทศขณะที่รัสเซียระบุว่าอยากฟังคำ ตอบจากแต่ละชาติมากกว่าและมองว่าคำตอบแบบรวมๆแบบนี้ไร้มารยาททางการทูตและ แสดงถึงความไม่ให้เกียรติกัน นะครับเจ้าที่สหรัฐอเมริกาบอกกับรอยเตอร์ว่าวอชิงตันจะส่งทหารจำนวน 3,000 นายไปยังโปแลนด์ภายในไม่กี่วันข้างหน้านะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พันธมิตรของนาโต้ นะครับนอกเหนือจากทหารจำนวน 8,500 นายที่ได้รับคำสั่งเตรียมพร้อมประจำการในยุโรปทันทีหากมีความจำเป็น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับขณะนี้ สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ประเทศฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งประเทศกลุ่มนาโต้ ได้มีการประกาศนะครับให้พลเรือนของตัวเองที่อยู่ใน ยูเครนนั้น ถอนตัวออกมาจากยูเครนทันทีนะครับตอนนี้หลายประเทศก็มีการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการนะครับให้ถอนตัวออกจากยูเครน ซึ่งการถอนตัวออกครั้งนี้ นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกานะครับได้ประกาศถอนประชาชนออกจากยูเครนนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีการประเมินว่าจะเกิดสงครามเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ นะครับมีการหารือกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับตุรกีนะครับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงไปเล็กน้อย ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับหลังจากราคาน้ำมันนั้นต่ำลงไปปรากฏว่าเข้าสู่อัตราที่คงตัว นะฮะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โอกาสจะเกิดสงครามมีไหมนะครับประเทศฝั่งยุโรปนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้ นะครับได้มีการประกาศให้พลเรือนของตัวเองที่อยู่ใน ยูเครนนั้นถอนออกมานะฮะปัจจัยสำคัญเริ่มต้นจากสหรัฐอเมริกาเดินเกมนี้หมายความว่าอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ผมเรียนหุ้นส่วนนะสหรัฐอเมริกาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับกับ ฝั่งที่ ยูเครนเท่านั้นนะครับในศึกสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยในยูเครนเท่านั้นสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้ใน เกาหลีใต้พยายามทำให้ภาพเห็น นะว่าจะเกิดสงครามทั้งเกาหลีใต้ทั้งเกาหลีใต้นะทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ทางไต้หวัน ทำว่ามันจะเกิดสงคราม พอมันจะเกิดสงครามสิ่งที่รับกลับมาคืออะไร นะครับการได้ขายอาวุธจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นเกมที่ใช้ในการกดดันซึ่งรัสเซียยืนยันว่าไม่บุก ล่าสุดรัสเซียทำอะไรฮะรัสเซียทำการซ้อมรบอย่างเป็นทางการนะครับการซ้อมรบอย่างเป็นทางการปรากฏว่าในการแถลงการขอให้พลเรือนออกมาเนี่ยนะครับฝรั่งเศสกับเยอรมนีกลับไม่มีแถลงการลักษณะดังกล่าวนะครับการแถลงกลางของกลุ่มสหภาพยุโรปซึ่งไม่ได้มีการระบุแต่ละประเทศซึ่งรัสเซียขอดูหน้าไพ่แต่ละประเทศคิดมองยังไง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้รัสเซียจะบุหรือไม่ยากครับนะยากเลยการทำสงครามรัสเซียยากเลยแต่ตอนนี้รัสเซียก็รู้ว่าสหรัฐอเมริกาต้องการจะยั่วยุนะครับให้รัสเซียเข้าทำการบุกยูเครนยูเครน เป็นเพียงเครื่องมือเป็นเพียงสมรภูมิสหรัฐจะทำแบบนี้ทุกครั้ง ก่อเหตุก่อสงครามยุให้ประเทศนั้นประเทศนี้รบถ้ารบกันเมื่อไหร่ เขาได้ประโยชน์ทันทีได้ประโยชน์จากอะไรขายอาวุธใครจะแพ้ใครชนะก็ขายอาวุธและที่สำคัญก็คือว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นสมรภูมิในการรบก็ยุให้ประเทศอื่นรบกันไปเลยรบกันไปเลยรบกันไปเลย ที่ผ่านมา ในสงครามซีเรียในสงครามในอัฟกานิสถานนะครับสหรัฐให้การสนับสนุนฝ่ายต่อต้านสุดท้ายแพ้ นะครับแล้วก็ต้องถอยออกมารัสเซียก็ให้การสนับสนุนฝั่งรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลของซีเรียไม่ว่ารัฐบาลของอัฟกานิสถานคราวนี้เขาก็ยุ นะยูเครน เข้ารบกับรัสเซียโดยตรงเลยซึ่งรัสเซียจนถึงขณะนี้มีการเตรียมกำลังแต่ ไม่ได้มีการทำสงครามแต่อย่างใดโอกาสจะทำสงครามมีไหมน้อยครับเกมนี้เป็นเพียงกลยุทธ์การเมืองการปกครองที่ใช้ในการกดดันและมีเป้าหมายสำคัญ ในการขายอาวุธเท่านั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา <laughs>